คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่ในเกมสาวถ้ำนะ คือช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ มันจะไม่ 100% นะครับเพื่อนๆ คือมันจะเพิ่มโอกาสให้นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ ทั้งกลุ่มโบนัสไทม์และช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ มาสไตล์เดิม step ของผมเหมือนเดิม Turbo Auto 10 แต่วันนี้ผมขอปรับ bet สูงหน่อย คือตั้งใจจะมาขยี้คืนหน่อย แล้วก็เอาทุนมาเยอะด้วย เพราะว่าทำแม่งเล่นผมไว้แสบหลายรอบหุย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 พูดเพลินเหี้ยอะไรแวบๆ 1,200 <laughs> เหี้ยเทอร์โบแม่งเร็วอ่ะ แบบมองไม่ทันอ่ะ ข้างใน จัดไปรัวๆ วันนี้ตั้งใจจะซื้อสัก2 รอบ เพราะว่าเอามาเยอะ ดูเข้มเข้มโอ้โหแม่งก็เข้าช็อตเดียวจริงๆอ่ะ แบบเข้าแล้วแบบแห้งอ่ะโอ้ยถ้าจากขวาสุดแม่งไปช่องหนึ่งนะไอตัวโล่ฟ้าตะกี้นะสนันโอเครอบแรกเราจบไปที่ 3,400 นะไปยัดอีกรอบหนึ่งรอบแรกได้ตรงนี้ก็ต้องได้ดิวะเฮ้ยเฮ้ยเขียวเขียวเขียวช่องหนึ่งเขียวช่องหนึ่งเขายังชั่วอ๋อที่มันไม่มีตัวต่อแต่เด้ย โอ้ อู้ แต่มันไม่ลั่นแบบรอบที่แล้วอ่ะ หน้าทอง อุ้ยถ้าหน้าชมพูแม่งต่อช่องหนึ่งนะมึง 10แม่เหี้ย หมุนเข้า10พึ่งหน่อยก็ไม่ได้จะได้เป็นวายด้วย เขียวหนึ่งเขียวหนึ่ง ดอก โอเคครับเพื่อนๆผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ หลังปีใหม่ เดี๋ยวผมจะทำเพจ แล้วเดี๋ยวกิจกรรมอะไรพวกนี้ผมจะแจ้งลงในเพจแล้วนะ ก็ติดตามช่องของผมไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าผมทำเพจเสร็จหรืออะไรเรียบร้อยยังไงผมจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีนึงนะครับเพราะว่าหลังปีใหม่เนี่ยจะมีของดีของเด็ดมาให้เล่นนะ วันนี้บวกมากบวกน้อยเก็บตังค์เที่ยวปีใหม่ดีกว่าเพื่อนๆพออย่าไปฝืนอย่าไปดันทุลังมันอย่าให้มันดูดกลับนะเอาตังค์ไปเที่ยวไปกินไปใช้กันดีกว่านะโอเคมาในเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์ กลุ่มโบนัสไทม์นะครับคือจะเป็นกลุ่มที่แจ้งช่วงเวลานะครับพร้อมกับเกมแนะนำนะครับหลายๆเกมหลายๆค่ายนะครับ1วัน3เวลานะครับ ก็ หากเพื่อนๆสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์วางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ตรงนี้ พอก่อน แล้วเดี๋ยวอาจจะแบบว่าเก็บกำไรไว้ทำทุนต่ออีกนิดหน่อยต่อไปคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร แตกอีกเท่าไหร่ยังไงติดตามไว้นะครับอย่าลืมนะหลังปีใหม่เรามีของดีรอคุณอยู่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย